เลขผ้าแดงปิวชัด ฝนธนสุนทรจุดประทัดถวายปู่ เห็นเลขชัดจัดเต็ม สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ นักร้องลูกทุ่งชื่อดังนะคะ คุณฝนธนสุนทรนะคะ เดินสายทำบุญพร้อมโชว์เลขเด็ดจากการจุดประทัด แล้วก็เลขธูปถวายปู่นะคะ เห็นเลขชัดเลยนะคะ คุณฝนธนสุนทรนะคะ นักร้องลูกทุ่งชื่อดังนะคะ ล่าสุดนะคะได้ไปทำบุญที่วัดกาหลงกราบหลวงพ่อสุดปิดทองผูกผ้าสามสีเสาเอาเสาเอกนะคะ เสาเอกเสาโทและไปจุดประทัดถวายปู่ปากคลองนาขวาง พร้อมกับโชว์เลขหางประทัดให้ดูชัดแจ๋วเลยนะคะ โดยเลขหางประทัดที่คุณฝนธนสุนทรจุดในงวดนี้นะคะ นี่เลยนะคะห้าห้าห้านะคะ ตองห้านะคะ นี่เลยนะคะ ส่วนเลขธูปที่คุณฝนจุดนะคะ นี่เลยนะคะสามหกห้านะคะสามหกห้านะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ นี่เลยนะคะ เลขเด็ดงวดนี้นะคะ คุณฝนใบแล้วนะคะ คุณฝนธนสุนทร โชว์ให้ดูชัดๆห้าห้าห้านะคะ ปิวหล่นมาขาดหน่อยแต่ว่าเลขก็ยังเห็นชัดนะคะห้าห้าห้านะคะ ส่วนเลขธูปก็คือสามหกห้านะคะ นี่เลยนะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เลขเด็ดงวดนี้ คุณฝนธนสุนทรใบแล้วนะคะ ก็ขอให้ท่านได้ขอให้ท่านรวยกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ